สวัสดีครับ ผมชื่อตีนะครับ เป็นอินฟูนะครับ ช่องตี๋กับตี๋นะครับ วันนี้ผมจะมาเต้นให้ดูนะครับ คนที่อายุมากแล้วที่ไม่ได้รู้เรื่องอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเงี้ย เหมือนผมอ่ะไม่รู้เรื่องเลย ก็ค่อยๆศึกษามาก่อน แล้วก็ลองทำดู อ่ะ มันก็พอได้นี่นะ เล่น Facebook แต่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ก็ดูช่องที่เราดูประจำเงี้ยก็ไม่ยากมาก แล้วลูกเขาสอนนะ ถ้าลูกไม่สอนนี่ผมทำไม่ได้นะ แล้วเราค่อยๆมาเรียนรู้ แล้วตอนหลังเขามาต่อยอดไลฟ์ของอะไรเงี้ย ผมก็ไปเออน่าไปได้ แล้วมันสนุกด้วยนะ เต้นได้อะไรอย่างเนี้ย ง่ายขึ้นครับ ใช้แชทไปหาคนอื่นอะไรก็ได้ถ่ายรูปอะไรก็ได้หมดเลย ทำให้เราอยู่ขั้วโลกเหนือกับตรงนี้ ประเทศไทยก็ยังคุยกันได้เลย มันง่ายสะดวกมากเลยครับ ก็ถ้าก่อนผมเลี้ยงปลาเลยนี้ search ในนี้มันยังง่าย เขาจะบอกว่าวิธีเลี้ยงซื้อมายังไง ถ้าอายุมากค่อยๆค่อยๆกดไป ค่อยๆถามลูกหลานก็ได้ แล้วค่อยๆเรียนรู้ไปทีนิดทีนิด ไม่มีใครที่รู้มาก่อนหรอกครับ เดี๋ยวมันก็จะเก่งขึ้นไงครับ เหมือนผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตอนนี้ search ไปฟังเพลงอะไรก็ได้ ไลฟ์ไปลูกค้าขอเพลง อ่ะผมร้องได้ ลูกค้าก็โอ้โหให้ดวงใจอะไรเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ก็สิ่งที่มีความสุขมากก็คือผมได้อยู่กับครอบครัวเนี่ยแหละคือความสุขมากเลย